สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย เฮงลุงเรื่องรวยช่วยได้ กับแม่น้องณดานะครับ เพื่อก็เกิดปาฏิหาริย์เลขลอยมาใส่รถ นะครับตรงกับเลขโทรศัพท์นะครับ ในงวดวันที่1เมษายน67นะครับ เพื่อนสิมาได้ยังไงตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาในแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิมาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
คนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามแนวทางของแม่น้องณดานะคะ แม่น้องณดา มีเหตุการณ์แปลกๆเลขลอยมานะคะ เพิ่นว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยลอยมาใส่ตะกร้าแล้วก็ออกตรงๆนะคะ งวดนี้ก็ลอยมากลางวันแสดๆนะคะ ตรงกันกับเลขไปซื้อโทรศัพท์ห้างเดียวโคโลเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ แม่น้องณดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับหนาวหนาว
ช่วงนี้ FC โอน ค่าของมาส่งของมาหลายไป
นี่จ้ะเลยคุณนะ สองกองเลย
ซูมให้พี่น้อง FC เบิ่งด้วยค่ะ
ไม่ได้ทุ่งไร่แตกกันนะกระแมนนะทุ่งไร่
เราจะไปเล่ามือใด
วันเสาร์ ศุกร์เสาร์นี่แหละ
ศุกร์เสาร์เนี่ยจะไปเล่า
ศุกร์วันเสาร์นี่บ่
อ่าจ้ะ
ศุกร์เสาร์จะไปเล่า
จ้ะ
แล้วถ้าเกิดมีคนอยากโอน ไอ อยากกันส่งสิส่งของมานี่ไหมส่งของมานี่
ก็ส่งมาเรื่อยๆเลยจ้ะ
ส่งมาเรื่อยๆตามที่อยู่นี่มันบ่
จ้ะ แม่นจ้ะ เดี๋ยวไปปุ๊บไปหอดเขาก็เอาส่วนนี้ไปก่อน
อ๋อส่วนนี้จะไปก่อน
เดี๋ยวก็สิ แม่จะได้มากก็สิเอาไปอีกแม่จ้ะ
เดี๋ยวนะค่ะเดี๋ยวนนทิยาจะให้เบิ้งที่อยู่นะค่ะ ที่อยู่นี่ คุณวรรณพรพลเกิ้ลนะคะที่อยู่ป่าเพิ่นบ้านเลขที่69หมู่3บ้านคำเหมือดแก้วตำบลคำเหมือดแก้วอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์รหัสไปรษณีย์
จ้ะจ้ะ
46170นะคะเบอร์โทรศัพท์
เน้นเป็นของเด็กหน่อยไรแห่งดี
0951244959นะคะเบอร์โทรศัพท์ป้าเพิ่นเด้อค่ะเนี่ยค่ะที่อยู่ตามนี้ผู้ใดอยากส่งของมาร่วม ทำบุญกับ จะเอาของไปแจก เด็กน้อยผู้ยากไร้ประเทศลาวนะคะเสื้อผ้าเก่ามือสองมือสามนะคะ
ของเด็กหน่อยแห่งเอาหลับแห่งหลับบ่อั้นของเด็กหน่อย
เพิ่นอยากได้เจ้าของเด็กน้อยแห่ง
ครับ
แห่งบ่อั้น
ดีนะคะ
อยากได้ของเด็ก
รับไม่อั้น
เด็กหน่อยมันหลายเด็กหน่อย
น้อยหลายที่สุด
น้อยหลายมาเล่า
หลาย
นะคะ
แม่นจ้ะเด็กหน่อยแห่งหลาย
รู้สึกว่าจะไปอีกเมื่อกี้มือกับไปมันบ่
เพราะว่าเด็กน้อยหลาย
แม่นจ้ะ
ดีพอดี ทีมงานของเราอาจจะได้ไปด้วยนะคะ
จะเอาทีมงานเลยไหมนะ
อาจจะนนทิยาหรือ
ทีมงานของเขาเอารับปากครับทีม
ลุงเฮง
งานของเขาก็จะไปด้วยนะครับ
หมอรวยนะคะอาจจะไปด้วยกันนะคะจะไปท้ายถ้ำบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้อง FC ชมน้ำกันนะคะ
ครับ ที่ไปเอาบรรยากาศเอาภาพ
ของเราฝากแจกเสื้อ่ผ้า
ตางๆไหมพี่น้องได้เบิ่งว่าเขาไปจริงบ่เขาเฮ็ดจริงบ่
แจกเสื้อผ้าพร้อม
นะครับกันไป
มานี้รถมันจะมีรถใหญ่รถน้อยเนาะตามถนนใหญ่ไหมที่รถมัน รถผ่านมาแล้วมันมีกระดาษไหมปิวแว่งแว่งลองตกใส่รถซาเล้งข่อยกับลูกลูกเขาก็นอนสองคน
ค่ะ
มันตกลงมาสิก็เลยจับเบิง
จ้า
แต่เบิงในกระดาษมันมีตัวเลข
จ้า
สีแดงครับว่ากันบ่
สี
ใส่กระดาษที่ใส่มา
แดง
FC เบิ่งนำแน่หลักฐาน
สีแดงสีส้ม
คือสาเหตุที่เจ้าเว้าเหตุการณ์แบบนี้เคยมีแม่นบ่
เคยมีมาแล้ว
งวดใดงวดใด
เคยเป็นมาแล้ว
เคยสัมภาษณ์จริง
ก่อนบ่แม่นหนูบ่ทันมาทาย
งวดที่มันออก
ปี
ถ้ำ
021
กายเนี่ย
021
บ่แม่นปีกายปี 64
ที่กระดาษมันปลิวมาบ่
ปี64
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
หนูบ่ทันมาทายถ้ำ
ยังบ่ทันได้ฮู้จักกับแอดมินเลย
ตอนนั้นเป็นจังไดเดี๋ยวเว้าตอนนั้นก่อน
บอกสู่ฟัง
ตอนนั้นไปส่งขนม
ค่ะ
ไปส่งตอนเช้าไปส่งแถวๆบ้านนี่แหละ ไปแล้วไปจอดรถปุ๊บแล้วรถน้ำแข็งมันแล่นผ่านแล้ววีบกระดาษปลิวเว้งๆตกมาเสร็จตะกาเจ้าของก็เลยจับเบิ่งก็เลยเอ้าเลขยังมันเลข21ไหม
บัดนี้เลขออกถ้าจำบ่ผิดงวดนั้นออก021มัน
ออก 021เลย แต่ว่ามันออกเลขท้ายสองตัวเนาะ
เฮ็ดแบบเก่าเลย
เป็นแบบเก่าก็เลยเอาบัดนี้เขาเจ้าเลยถามได้เลขยังมือนี่ก็เลยบอกมันเป็นมือเลขออกเลยได้มือนะ
อ่า
ก็เลยบอกเขาเจ้าไปเลยเขาเจ้าก็ถือ เจ้าของก็มาถือ20 บาทเจ้าของก็เลย
บอกไม่คือไม่แต่ปีพศ64เนาะ
มาลอง ตั้งแต่64แล้วว่า
แล้วโทรศัพท์ก็เป็น
บัดนี้พอมาปุ๊บมันบังเอิญเจ้าของบริเบิงโทรศัพท์บริเบิง
บัดนี้งวดนี้
ว่าโทรศัพท์อีหยังนะ
อ๋อไปซื้อโทรศัพท์แล้วก็ไปปรับยอดเงินที่ว่า
แม่น
FC
อัน FC โอนมาให้บัดมาแล้วแหละมาฮอดบ้านแล้วจึงมาเบิง
โอนเงินมา อ๋อ
เพราะว่าพ่อบ้านเราเป็นคนไปจัดการโทรศัพท์คอยบริวุ่นวายนะเพราะว่าบัดนี้มาเบิงแล้วเอาเห็นเลขก็แล้วเห็นเลขพอเห็นเลขปุ๊บ
จ้าจ้า ใส่มาเบิ่งดูกระดาษน่ะอยากเห็นเลขแล้วที่บัดนี้ FC สิว่าเว้าอยู่หั่นล่ะ
มันสิให้เห็นบอลเป็นสีอันนี้ไหม
เห็นเอาค่ะ
เป็นสีอันนี้
โอ้พอบ่มัวนี่ตอนนั้น
พอมัวมัว
พอบ่มัว
พี่น้องเห็นบ่ค่ะพ่อมัวมัวเป็นเลข05
เห็นบอ
ยกน้ำได้ไหมไง
05 05ตัวเบ้อเร่อเลย
แบบเนาะ
0505บ่
05ตัวเดียวนี่ละ 05
ตัวเดียว
แต่มัน
โอ้บ่เห็นครับเดี๋ยวเขียน
มาบังเอิญกับอัน
โอ้
กับสีซื้อโทรศัพท์มา
โทรศัพท์
ใช้มาดิซื้อโทรศัพท์
เนี่ย นี่ซื้อโทรศัพท์ซื้อมือเดียวกันกับมือนี่แหละ
เพิ่นไปซื้อโทรศัพท์ เป็น A05
แม่นข่อยก็เอ้าคือตรงกันวะกันเลยว่ะ
A05 นี่
ราคาโทรศัพท์บ่นี่5790นี่
ราคาโทรศัพท์แล้ว
แต่ว่า โทรศัพท์เป็น A05 พี่น้อง
เอา
มันตรงกันก็เลขรถลงมาใส่ตะกร้ารถเนาะ
แม่นจ้ะ
แกราคาออกได้ปะเว้ยให้เพิ่นเบิ่งน้ำรถให้เพิ่นเบิ่งน้ำรถ
แกเอาแต่ เพิ่มมีโชคตรงหันเด้
เอาได้สิเขียนใส่ให้เนาะ
หาไทยโชคอยู่หัน
เพิ่มโชคอยู่ในหัน
เขียนอยู่ใน
แต่ใส่เอากล้องโทรศัพท์
มาฮอดบ้านแล้ว
เลขร้อยมาเนาะ
มาฮอดบ้านจะมาเบิงนะมาเบิงแล้วเอ้าเลขมันคือว่าตรงกันว่ะ
ก็ได้เอามาเบิ่งกันนะแน่นอนนะดามาเบิ่ง
รุ่นโทรศัพท์
โทรศัพท์เป็น A05 เนาะ
A05
S มันปะ
เดี๋ยวไป
เอสจ้ะเอส
A05S อันนั้น579นี่คือราคา
เพราะว่าตอนซื้อกับบริเบิงนำพ่อบ้านนะพ่อให้พ่อบ้านจัดการ
อันนี้เนี่ย อัน6/128ไม่อย่างนั้น
จักแล้ว มันออกบ่ได้จังได๋ก็บ่รู้
เอามันคือมาตรงกันกับอันนี้ มาตรงกับกระดาษที่ปลิวมา
บ่รู้คือกันแม่มาฮอด
ก็นั่นล่ะ
05 เนี่ย
ว่ามันตรงกันนี่แหละก็สิทายถ้ำนั่นเพราะว่าเพิ่นว่าเหตุการณ์แบบนี้เลขมันเคยออก
เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้ว
แล้วก็เป็น แปลกๆอะนะ
คือตรงกันค่าเทียบบัตรที่นี่
อันนี้เพิ่นซื้อโทรศัพท์เนาะ
โทรศัพท์ ก็เลยว่าตอนจับกระดาษขึ้นมากอะ เป็นเลขก็เลยจับใส่กระเป๋า
มันเป็นปาฏิหาริย์เนี่ยเนาะเลขตรงกันแล้วก็เป็นเลขลอยมากับเลขซื้อโทรศัพท์
แม่น เพราะว่าขี่รถก็ขี่รถเพราะว่าผมบ่ได้ขี่ไว้เนาะเพราะว่าลูกมันนอนสองคนอีกหน่อยนอนสองคนมันก็รถแล่นผ่านมาปีนออกมาปุ๊บออกมา
ปาฏิหาริย์ เขาเอิ้นปาฏิหาริย์เนี่ยเนาะ
เจ้าของก็เลยหยิบขึ้นมาก็บ่ได้คิดว่าจะมีเลขมีหยังดอกมาเบิ่งเอ้า
ตรงกันได้จังได
เลขอิหยังวะก็เลยจับใส่กระเป๋าไว้
แปลกเนาะ สรุปพี่น้อง โอ้ย เลขลอยมาเนาะเลขลอยมา
เลขลอยมาตกมาใส่ดิน
05นี่เลขร้อยม้าเนาะ
แม่นจ้ะตกมาใส่รถซาเล้งปั๊บเลย
ร้อยมา วันนี้ของนั้น
ลบสักหน่อย
โทรศัพท์นี่ รุ่นโทรศัพท์นี่ A05
A05
5S เอฟเตอร์ไปหน่อย
แม่น้องระดาเลขลอยมา05หางเดียวไปซื้อโทรศัพท์มาฮอดบ้านมาเบิ่งมันก็ตรงกัน A05S นะคะ เป็นเลขหางเดียวกันนะคะโอ้ยมันคือตรงกันกับเลขแม่วาดบัดนี้ฮะ
เพราะ ว่าตอนซื้อไม่ได้ไปเบิ่งทะเบียนบ้าน
เนาะ
เอา
ตรงกับเลขแม่วาดเด้พี่น้อง
ไปเปลี่ยนซะ
อันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่ามันเป็นมาสี่อันนี้ยังงงอยู่เอ้า
ผู้ลังคนแบบสิว่าไปลอกเลียนการบ้านผู้นั้นผู้นี้บ่แม่นเด้เนาะ
โอ้แล้วมาฮอดพวกก็ต้องให้ป้าเบิ่งด้วยเนาะป้าเบิ่งดูแต่เบิ่งด้วยเลขเนี่ยบัดระยางไปเบิ่งน้ำมันนะ
เพราะว่า เข้าไปท้ายแม่วาดมา
คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 20นะครับเด้อ
จะไปถ่ายเมื่อวานมาจะก็ยังทันลง
วันที่20 ตอ
ไทยมือเดียวกับแม่บ้าน
นบ่ายโมงแต่ว่าเขาจะไปลงมือใดบ่รู้แต่ว่าทายตอนบ่ายโมงเด้อค่ะคลิปนี้นะคะ
แม่นครับ ใครทำไว้แล้วนะครับ
มือเดียวกันกับแม่วาดแต่ว่าบ่ได้เอาเลขแม่วาดมาปลาใส เจ้าเอาเลขไปเสี่ยงได้เด้อบัดนี้
จ้ะ
05กับ
กับตัว6 9
6 69ไปเสี่ยงแล้วฝันว่าได้เกี่ยวเขาดีกว่าสิพา FC มวนเลยบัดนี้
ไปนำรถเลย แต่ว่าโอ้ยแต่ว่าในวันมวนเลยมวนคักเรามาล่ะก่อนลำกันเดี๋ยวตีกองยาวมาเลย
ว่าโอ้ยเพิ่นก็สิดีใจว่าเฮาสิได้ไปลาวเนาะ
โอ้ย มันก็เลยทำสิได้ไปบ่ลาว
เพิ่นดีใจลูกหลานเพิ่นทางลาวเพิ่นสิได้เสื้อผ้าเนาะ
ไปบ่ลาวไปเพิ่นว่า
แม่นลูกหลานสิได้เสื้อผ้า
ลูกหลานทางลาวเพิ่นสิได้
นางเราจะได้
YouTube ก็
เสื้อผ้าเพิ่นดีใจ
เสื้อผ้า
FC มีน้ำใจโอนมาได้มีเงินค่ารถไปแล้วเนาะ
หารถไปแม่นจ้ะ
เราเอาของไปมอบให้
มีสำได้ก็สิไปสำนั้นตั้งใจอยากไป
ก็ขอโมทนาบุญกับ FC เด้อค่ะที่ ส่งเสื้อผ้ามาไปทำบุญร่วมกันคือนะคะประเทศลาวนะคะ
ทำบุญร่วมกันครับโอ้ยเกิดมาชาติเดียวได้เฮ็ดบุญร่วมกันเนาะ
ตัวเลขแนวทาง อันนี้เลขร้อยมาบ่แม่นเลขความฝันแม่นบ่ค่ะ
บอ
เลขร้อยมากลางวันแสดๆเนาะ
ตกลงมาใส่รถปั๊บเลย
เปลี่ยวลงมาใส่รถได้บ่
กลางวันแสดๆ
แม่นแล้วว่าคือคนนี้หน่อยค่อยนอนคนนี้หน่อยค่อยนอน
กลางวันแสดๆบ่แม่นเลขความฝัน
ตกมาใส่ ใส่อนาอกคนเลย
05 หางเดียวตรงกันก็ไปซื้อโทรศัพท์รุ่น A05S
ซื้อมือเดียวกันตกกับตกเดียวกัน
วันเดียวกันเหตุการณ์แปลกๆเหตุการณ์เขาเอิ้นอิหยัง
เดียวกันเลย
ปฏิหาร
ปาฏิหาริย์เลขลอยมาหางเดียวเหตุการณ์แบบนี้เคยออกงวดนั้นเป็นลอยมา21เลข
เรื่องที่เหลือเชื่อ
21
รู้สึกว่าจะจำบ่ผิดเป็นเลขออก
21
021เมื่อปีพ.ศ. 64สามารถ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่น้องณดานะครับ เลขเกิดปาฏิหาริย์นะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่น้องณดาเกิดปาฏิหาริย์เลขลอยมาใส่รถ เลข มาตรงกัน งวดวันที่1เมษายน67นะครับ เลขลอยมาตกใส่รถนั่นก็เลขเป็นเลข05นะครับ ไปตรงกับเลข โทรศัพท์ที่ซื้อใหม่นะครับ เลขโทรศัพท์ก็ A05S นะครับ ไปครับเบอร์ล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็วางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในถ่ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงส่ำนี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ